อ่า ดู ใส่ท่อใหม่ครับเมื่อคืน พี่นนท์ อ่ะ
ตัดออกอีกโคนหนึ่ง ตัดออกโคนหนึ่งใช่ไหม โคนโคนตรงกลางเขาตัดออก
มันไม่ได้ตัดมันเดิน อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้น้อยอีกอีก โอ้ยแน่นอนของเขาเว้ย โอ้
ใช่โคนนี้เหรอไม่ใช่โคนนี้เหรอ
ไปเหยียบหน่อย ไป ไม่ไปเหยียบหน่อย เหยียบเลยเด้อให้มันตัดไปเลยเด้อ โอ้
ดังไหม
โอ้ยแรงแจ่มเลย ฮะ
โอ้
อ๋อมันมันหอนเหรอ ฮะ
ฝั่งโน้นใช่ไหม
มันมันคือต่ำเนี่ย ฮะนนท์ มันต่ำเลยเนาะ
สาม ได้อยู่มันก็สูงกว่าคาน
บ่ สูงกว่าไหม
สูงกว่าคานอยู่
โอ้
ไม่เท่าไรหรอก ร้อนไหม ร้อนนะ ไม่ร้อน
หมื่นสองครับ
อันนี้เขาดึงให้เขาใส่ให้นี่
บ่
ไม่ได้
รวมแล้ว
ใส่ให้
ไม่เอาปากแหลมๆไปเลย ปากแหลม
ไม่รู้ ผมไม่ได้สั่งเขาใส่ให้
นะ
ก็เดินท่อ
พออะไรเยอะแยะ
บ่
ไม่ใช่ฝั่งนู่นด้วย
บ่กล้าขี่ไก่ดอกเลย
เฮ็ดเฮ็ดแบบหัวหลังน่ะเฮ็ดมันขึ้นทั้งขางสองอัน
อะไรพี่
มันยังสวย
ขึ้นได้หนีด้วย
เออ
เดี๋ยวตัก
มันสองข้างเลยผู้ใดจังไรเอาเป็นเงา
เดี๋ยวตักทรายเข้าเด้อ
มาเป็นบังเงาแล้วนะ
เครื่องเขาถอดไว้โอน
พี่หาเงาเต้
เดี๋ยวตักทรายเข้าเรือตัด
อ่าเนี่ยนี่นี่นี่ อาชีพนี่แหละ
เอานั่นเลย
พอดีเลย
เนาะเพราะว่าเฮ็ดเดินท่อแบบหัวหลังมันจะเก๋ดีเลยรถดำ
คือ มันบ่ซ้ำหัวหลานแล้วเครื่องมัน
บ่แล้วมันก็สิบ่ดังคือกันนี่บ่
โอ้ ทำเสร็จตีหนึ่งวัน จัดให้หนักๆเลยทีนี้แอนเลยเด้อ ฮะอาทิตย์ เอาเป็นหลังเต่าลองดู เออ
เดี๋ยวเราเวียนกันว่าไง
เสียงมันไม่ออก อันนี้ก็ทำใหม่ ให้มันแน่นกว่าเดิม
เอ้าท่อท่อข้างในยังไม่ไม่ทำ เนี่ย มันฉีกเกิน
มันทำไม่ได้แล้ว
เคาะ
มันต้องตัดลื้อเลยลื้อมาทำ
บ่ตัวนี้เป็นเป็นเลดบ่
เลย
ซื้ออันนี้มาเลยตัวนี้ ทูบ ทูบเลดมาเชื่อมเอา เคาะข้อลงเราก็เชื่อมติดเอา
แบบนี้นะ ตอนนี้มันจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วมันจะใช้แต่
ออกนี่เลย
ออกแนวนี้มากกว่า มันไม่ขาวแล้ว
พอดีเลยบ่หมื่นสอง
พอดี เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วย เปลี่ยนกองโซล่า น้ำมันเครื่องกองโซล่า แล้วก็ซีลหมวกวาล์วหกพัน
อ๋อ
สอง ถ้าเข้าสถานที่
ไปเบิ่งแล้วไปบอกเจ้เอามาใส่รถน้ำหนึ่ง
จะรถเกียร์ต้องเลย
บ้า โอ้
เนี่ยรถถึงไกลมันยังแล้ว
ยบ่ได้อยู่ได้เศร้าดอกนี่
เสียที่สิจม
ฮะ บ่ได้อยู่ได้เศร้าดอกเหยียบกันแหละ
เดี๋ยวกันกันนะ
เริ่มแข็งแล้วเลย
เอามาใส่ไว้เกียรติทางให้ดีๆไว้แข่งกัน
อุ้มมันเรื่อง ปาดเห็นด้วยหอดฝุ่น
ในเกียรตินี่
ว่าจะเอารถออก
โอ้ย
พยายามมันอ่อน
เอ้ยผมปาดให้เลยนะปาดเป็นเป็นเป็นสนามเลยนะ
เนี่ยเวลาเขาเลิกงานหมดแล้วก็วิ่งแข่งกัน
บ่ ถ้าขึ้นมาหนีก็จบแหละ
แจกของออกหมด
ต้องเฮ็ดตัวลากลูกเลยลากอีก
น่ะพันนี้ที่ทองถือว่าของแลนหลอกน่ะ
โอ้เรียนได้เบิดยามมีงานเสียงเอาเข้า ลากลูกได้อยู่นี่
ได้
สามร้อยพุ่นเนาะเครื่องก็เครื่องก็สองจีบวกโบเข้าไปอีก
ลองโอ้ โอ้ยหาจิบ
อืม
โอ้แข็ง มันก็ลากไก่แล้ว มันซ้ำ สี่ห้าหกเจ็ด
ยังโหดไหมครับเนี่ย
โอ้ยสามร้อย
เอ้ย เปลี่ยนกันลองดูด้วยเปลี่ยนกันขับ <laughs> โอ้ว่าจะทำอยู่
มันต้องวิ่งในถนนวิ่งในนี้ไม่ได้ยินเนาะ
เนาะ ได้ยินไหมมันต้องหนักๆ
มันต้องแบบเหยียบเยอะ
ทำให้บอกอาชีพอยู่อัดให้เต็มกล่องแล้วก็เออ
เครื่องไฟแตกมันก็มาเบียดแล้วเนาะ
โอ้ย
ลงไป ลุก
หนักเด้อเฟื่องชายแตก ไอ้เฟื่องใหม่ก็ตีไปอีกอะสองหมื่น
ๆเลยพี่เล็ก
ฮะ
ปิดเครื่องเลย
ทำเครื่อง ทำอยู่รอก่อน
ยกใหม่ยกยกใหม่ จะไปเห็ดเครื่องใหม่เด้บ่ได้แรงคือเก่าเด้ มันเฮ็ดใหม่
นี่โอ้ได้แต่น้ำมันเครื่อง ซัดแต่น้ำมันเครื่อง บ่เติมไปเลย
ต้องให้มันเกินไว้
ลูกออกแต่ตัวนี้เนาะควัน ขึ้นมาแต่ตัวนี้
ดำเลยเนี่ยตัวเนี้ยดำเลย
เนาะ
โอ้อันนี้ยังเกือบดำแล้ว
อืม
โอ้
เออ
เดี๋ยวตักทรายใส่นะ
เวลาตักสายนี่ตันแล้ว
เออเนี่ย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 
ปรับเลยนะนี่ปรับเลยถ้าตักทรายใส่
แค่เราเหยียบมันก็หลั่นดีมากเลย
ตรงผ้าเขายังไม่ได้เคลียร์เลยมาตักทรายท่อเขาอยู่ คิดเออ
แม่นเอาเมืองนี่งูเขารถเนี่ย เอาเมืองนี่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้
งูเขารถ
เจอกันคลิปหน้า
ไม่ลูกสู้เหรอ